พ่อขุนแห่งราชสกุลพระร่วงเจ้า ทรงสร้างมรดกล้ำค่า ไว้ให้ลูกหลานสืบสานเผ่าพงศ์ ตั้งถิ่นฐานด้วยความสุขนับพันปี ถึงบัดนี้ พระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ไทย ยังคงแผ่ไพศาล ปกบ้าน ป้องเมือง สายเลือดไทยทั้งมวล จึงพึงสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ พึงรู้รักสามัคคี ดูแลแผ่นดิน ด้วยหัวใจและศรัทธา
ความเอ่ยความ รัก พ่อฟูมฟักฝากไว้ ต้นไม้นี้ เป็นไม้แทนพ่อก่อชีวิต ให้คนดีดูแล แต่นี้ไป
พ่อหมายความว่าอย่างไรครับ
หมายความว่า ต้นไม้ต้นนี้ เป็นร่มเงาที่ให้ความร่มเย็น คุ้มครองให้ความสุข ความสมบูรณ์แก่พวกเรา จึงเป็นหน้าที่ของเรา ที่ต้องช่วยกันดูแล ให้ต้นไม้ต้นนี้เติบโตงดงาม
พ่อครับ ลูกเคยเห็นภาพต้นไม้นี้ในหอสมุดของโรงเรียนเรา
ใช่แล้วลูก ต้นไม้ต้นนี้เรียกว่า ต้นไม้พ่อขุน เป็นจินตนาการของคุณครูขุนวิชาการพิสิทธิ์ ถือเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ที่ต้องรัก และดูแลรักษาต้นไม้แห่งศรัทธาต้นนี้ให้งดงามตลอดไปนะลูก ช่วยกันเถิด มาช่วยกันทุกชั้นหมด
ช่วยกันรดน้ำให้ชุ่ม พุ่มพฤกษา
เด็ดกาฝาก พรากตัวหนอน โดยป้อนยา
การศึกษาฉีดเข้าไปในแผ่นดิน
ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
เอ้ยเอ้ย คุณพ่อคุณหวังจุนเจือหลานลูก จึงได้ปลูกพฤกไว้ ให้เก็บ ผล ท่านต้องถากทางป่าอุตสาห์ทน กระทั่งจนชีพสลาย ได้ต้นเดียว พฤกษานั้นพอเติบใหญ่กิ่งไผ่สาร สูงตระหง่านดูชะอุ่มเป็นพุ่ม เขียว ชั่วตาปีผลิดอกยิ่ง จริงจริงเจียว ฝูงสัตว์เที่ยวทุกพันไป อาศัย กิน